ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของระบบการเซ็นเซอร์
อืม
นะคะแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของอะไรนะกบวอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูสกู๊ปเรามาพูดถึงคู่ข้าวใหม่ปลามันอีกคู่หนึ่ง
ครับ อ่า ใช่คือจะมีการเซ็นเซอร์ต่างๆใช่ อืม
แมทธิวดีนกับลีเดีย
เป็นไงบ้าง
ก็หลังจากที่เข้าพิธีแบบไทยๆไปแล้วเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวเราจะได้มาติดตามนะคะเรื่องราวฉลองมงคลสมรสกันบ้างค่ะ
ครับ อืม
คู่บ่าวสาวป้ายแดงแมทธิวและลีเดียค่ะควงกันจัดพิธีหมั้นในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมกับจดทะเบียนสมรสและรดน้ำสังท่ามกลางบรรยากาศงานที่อบอวลไปด้วยความเรียบหรูวันนี้ช่วงบ่ายโมงนะคะทั้งคู่ก็ควงกันมาแถลงข่าวฉลองมงคลสมรสณโรงแรม Intercontinental ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวจำนวนมากค่ะ
ซึ่งทั้งคู่นะครับก็ได้มีการเปิดใจถึงความรู้สึกในวันนี้ พร้อมเผยว่า คุณลิเดียเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็ได้ใช้นามสกุลดีนของคุณแมทธิวแล้ว แต่ว่ายังใช้คำนำหน้าว่านางสาวครับ รวมทั้งเรื่องที่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ใช้เงินในการจัดงานราวเนี่ย10 ล้านบาทเนี่ยจริงหรือเปล่า วันนี้ครับทั้งแมทธิวแล้วก็ลิเดียนะครับก็จะมาเล่าเรื่องราวของงานหมั้นที่ผ่านมาว่าจะซึ้งแค่ไหนกับคำสัญญาที่ให้กันรวมถึงมีการปิดท้ายด้วยนะครับเรื่องที่จะใช้ชีวิตคู่ของทั้งสองคนเนี่ยจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ True Inside ของเรามีมาฝากกันครับ
Let's get lost in lust. We just don't care. We just don't care. We just don't care. If we keep up all this fooling around, we'll be the talk of the town. I'll tell the world of our love anytime. Let's go.
ก็เป็นหนึ่งวันที่เราสองคน happy สุดๆ ดีใจแล้วก็รอมานานจริงๆฮะก็ happy ที่มีพี่ๆน้องๆมาร่วมแล้วก็สำหรับทุกๆคนที่จะมาในเย็นนี้เราก็รอคอยมานาน แล้วก็เป็นคนที่เราอยากให้มาในงานจริงๆฮะก็ขอบคุณมากขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันฮะ
คือวันนั้นเรียกว่าเป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ที่ เดินลงมาข้างล่างแล้วก็เจอเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าเพื่อนๆในหลายคนเนี่ยก็บินกลับมาจากต่างประเทศ แล้วก็เช้าวันนั้นก็จะเป็นวันแรกและครั้งแรกที่ได้เจอกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก เรียกว่าจะร้องไห้ตั้งแต่จะเดินเข้าห้องเลยค่ะ ก็เป็นวันที่ดีมากๆเลย ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
เป็นที่ที่ซับหน้าให้ผมใช่ไหม น่าจะกลัวผมร้องไห้หรือเปล่าตอนนั้น
แล้วก็บอกอย่าร้องไห้เดี๋ยวได้มัสคาร่าไหลอย่าร้องไห้
<laughs> เพราะถ้าร้องนี่ร้องตามแน่ๆ ก็เป็นระดับที่ผมว่าก็ พอดีพอดีฮะ สำหรับเรื่องแบบนี้ก็เป็นประเพณีไทยที่เราก็อยากจะทำตามแล้วเรา ก็ยินดีอยู่อย่างแน่นอนฮะจริงๆไม่ค่อยอยากเปิดเผย ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ บอกได้ว่าประมาณ ไม่8ก็9ฮะ ไม่ใช่ไซส์นะคือลงท้ายด้วย8หรือ9เพราะว่าทางอาจารย์ให้ตัวเลขมาว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์เท่าไหร่ให้ลงท้ายไม่8ก็9
<laughs>
แล้วโอ้ ตายสิฮะ นับไม่ถ้วนเลย เยอะมากรู้ว่าผมมีประมาณ3นะมีแค่2หรือ3นะ5 เหรอ
ผู้หญิงก็จะเยอะกว่าหน่อยนึง
โอเค จัดไป ไม่น่าจะถึงนะไม่น่าจะถึงนะอาจจะดู ว่าแบบว่าคนมาเยอะแล้วก็แบบ decoration เยอะว่าอาจจะถึงแต่เอาจริงๆแล้ว ทุกคนที่มาช่วยเราจัดในตอนนี้เขาเต็มที่มากๆเราก็ให้อยู่ในงบประมาณแน่นอนไม่ได้ปล่อยให้จัดไปเอาในงบที่มันพอดีพอดี ฮันนีมูนก็ยังไม่มีฮะ
<laughs> ยังไม่ได้นึกถึงเลย
ดูเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ว่ากับการเตรียมงาน มัน detail มันเยอะจริงๆฮะแล้วมันก็เหนื่อยเพราะฉะนั้น รอทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ให้เคลียร์งานที่ทำอยู่ตอนนี้อยากไปที่สนุกสนุกนะ
<laughs> ก็
อยากไปแบบว่า
อาจจะมีทั้งสองเลยค่ะจะในประเทศด้วยต่างประเทศด้วยค่ะก็คงเที่ยวหลายที่ค่ะ
น้องเหรออะไรฮะว่าไงฮะ เอาไง
<laughs> ก็น่าจะภายในปี2ปีอะไรอย่างงี้มั้งคะขอทำงานก่อนนะคะตอนนี้ก็ยังมีงานที่ยังค้างอยู่ค่ะ มันก็ยังไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรเพราะมันผ่านไปแค่แป๊บเดียวเองค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เหมือนยุ่งตลอดกับการเตรียมงานในวันนี้ด้วยอะค่ะก็เลยยังไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรมากมายค่ะ
ครับ จะว่าเป็นชีวิตครอบครัวเต็มตัวก็ยังฮะอาจจะต้องจบงานนี้ไปก่อนแล้วก็อาทิตย์หน้าอีกสักเดือน2เดือนแล้วมันจะเต็มตัวมากกว่านี้ฮะแต่ก็รออยู่ฮะอยากให้ถึงวันนั้นไวๆ
ก็อาจจะต้องไปเรียนทำอาหารค่ะเพราะว่าทำเป็นแต่ขนมค่ะเดี๋ยวพี่แมทธิวเราไม่มีคนทำให้ทาน
เดี๋ยวจะอ้วนเกินไปนะทำแต่ขนมจะแย่
<laughs>
ก็นั่นแหละดีใจจริงๆฮะที่พี่ๆน้องๆมากันมาทุกคนในวันนี้แล้วก็เป็นวันหนึ่งที่เรา happy สุดๆแน่นอนก็บอกว่าผมก็จะดูแลอย่างดีที่สุด สุดความสามารถแล้วก็จะไม่ทำให้เขาร้องไห้ไม่ทำให้เขาเสียใจฮะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เราจะได้ใช้ชีวิตที่เหลือด้วยกันนะคะก็ขอบคุณที่รักกันมาโดยตลอดค่ะ
คงเป็นวันที่ฉันรักเธอ คงเป็นวันที่ฉันมั่นใจ คงเป็นวันที่ฉันรู้ ว่าเธอคือคนสำคัญแค่ไหน คงจะดีเธอได้รัก
น่ารักเนอะ
น่ารักเหมาะสมนะคะ
เนอะ
ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่อยากจะดูภาพบรรยากาศก็คงจะติดตามได้ใน
ครับ
Instagram แหละคงจะมีบรรดาเพื่อนดาราแท็กเถิกกันมากมาย
อืม คงจะมีเยอะแยะเลยนะครับโหเรียกว่าชื่นชอบคู่นี้แล้วเขาคบกันมานานแล้วก็เป็นคู่ที่แบบไม่มีข่าวที่มันไม่ดีเลยอ่ะ
เสมอต้นเสมอปลายไง
ใช่ ครับนะครับน่า